มันตอนนั้นเราเด็กกำลังโตค่ะอยากได้อยากกินอยากอะไรอย่างเงี้ยมีรถไอติมผ่านหรอก อยากซื้อไอติมมาไอติมมา กินไม่ได้หรอกเจ้านี้มันเขามีหมู
อ๋อ
ตอนนั้นหนูก็เชื่อว่าไอติมมีหมูตอนนั้นหนูก็ไม่กินไอติมไปพักเลย
ไอติมมันมีหมู
ว่า
อ๋อ
จนพอโตระดับหนึ่งอ๋อแม่โกหกนี่ว่า
เออ
โตขึ้นมาแบบหนูไม่จำไม่ได้ว่าตอนเมื่อไหร่แต่ว่ามันก็เริ่มรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกแม่ไม่มีตังค์อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
อืมอืม
แล้วแล้วแล้วหายังไงหามื้อ
อืมมื้อต่อมื้อเนี่ยค่ะ
เอ่อ มื้อต่อมื้อเนี่ยเมื่อเช้ากินยังไม่รู้เลยว่าตอนเที่ยงจะกินอะไรเอา
กลางวันจะได้กินไหม
ไม่ใช่เมื่อเช้าไอ้ข้าวเช้า
จะกินอะไร
ไอ้ข้าวเช้าเป็น
ไปกินตอนสามทุ่ม
อืม
โอ้ย
มื้อเดียว
มื้อเดียว
แล้วก็นอนเลย
แต่ก็น่ะประมาณนั้นน่ะนอนเลยเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
มันมันหมดที่หาที่พึ่งแล้วน่ะมันก็ได้มาแหละแต่ว่าได้มานิดๆหน่อยได้บางทีได้ตังค์ที่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทมาก็ต้องมาประคองเพื่อจะเน้นก่อนเลยคือข้าวสาร
อืม
อ่า
ได้ไปซื้อโลนึงมั่งโลครึ่งมั่งแล้วแต่
ซื้อเสร็จไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อแล้วมาหุงเป็นข้าวสวยนะต้องต้มข้าวต้มใส่น้ำเยอะ
เออ
อืม
ๆพอพอหุงเสร็จไม่มีไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรนะตักมาคนละจานกันละคนละจานนะลูกสิบกว่าคนนั่งทานกันนะ เราก็แม่ยังไม่ได้ทานนั่งมองหน้ากันเดี๋ยวเหลือก็เป็นของเรา
เออ
อืม
ปรากฏว่าไม่เหลือเลย
ไม่ไม่มีเหลือแน่นอนอยู่แล้ว
น้ำข้าวครับแม่ก็ดงน้ำข้าวเพื่อที่จะมาให้น้องคนเล็กทานแทนนมด้วย
ไอ้ยอ
อันนี้คือความลำบากตอนนั้นครับที่ผมเห็นนะ
อืม
เออเออเออพี่โตพี่โตโตจะจำได้เวลาซักผ้าเนี่ยซักทีกี่กะละมัง
อ่า
สามกะละมังกะละมังน้ำแฟบกะละมังน้ำแช่แล้วก็กะละมังน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มก็แทบจะไม่ได้ไม่ได้รสได้ลิ้มเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพราะความที่เราจนแย่เนี่ย
อืมเออเออ อืม
แฟบไปยังยังซื้อห่อละสามบาทแล้วมันก่อนๆเนี่ยสามบาทห้าบาท
อืม
อืม
แต่ก็ซักเป็นกะละมังเนี่ยต่อยมวยได้เลยอ่ะแบบ
เออ
มันจะมีแปรงอ่ะ
อืม
แปรงแล้วก็จะเป็นไม้ประมาณเท่านี้ใช้ถูถูแล้วยิ่งใส่เสื้อนักเรียนอ่ะคอมันจะดำเนี่ยเราก็ถูถูจนเอ็นขึ้น
อืม
กล้ามเป็นมัดๆน่ะ
อืม
ยอด
อ่าแล้วตากตอนตากตากยังไง
มันจะมีองค์ใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ตากตากกางเกงกางเกง
เอาแปะไปตามโอ่ง
ใช่ใช่เพราะมันจะโดนแดดด้วยแล้วก็มันจะมีต้นฝรั่งอยู่ฝรั่งก็เหมือนอย่างก็จะตายแห้งแล้วเนี่ย
เออ อืม
แล้วก็หักกิ่งปุ๊บแล้วมันกางเกงมันสามารถที่จะใส่ได้ สอดเข้าไปสอดเข้าไปเงี้ยเอาตรงเป้าสอดอ่ะมันก็จะได้หลายตัวแต่ถ้าเอา
อืม
อืม
สอดไปแบบ ตะแคงหรืออะไรเนี่ยมันก็จะได้น้อยถ้าตรงเป้าสอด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 
อือหือ
มันก็พอได้หลายตัว
โอ้โห ตากตามต้นไม้เออไอเดียดีเนาะตากโอ่งเนี่ย
เราเราเราคงมีไม่ไม่ไม่ถึงอยู่แล้ว โอ
ไม่แต่ตากเออตากกับโอ่งเนาะแปะกับโอ่งนี่
้
ใช่
เพราะมันมัน
มันแห้งเร็วนะเพราะ
แห้งเร็ว
แห้งเร็วเพราะว่าโอ่งมันก็พอลาโดนแดดจัดๆเนี่ยโอ่งก็จะมีความร้อนเนี่ย
มันร้อน อืม
มันก็กระทบทำให้เสื้อผ้าก็แห้งเร็ว
แห้งเร็ว
เอ่อระมานจำได้ไหมเออ
จำได้มีหลายช็อตเลยครับถ้าเล่านี่ยิ่งกว่า Netflix อีกครับ
ยิ่งกว่า Netflix ด้วย
ใช่ครับ
ยาวเลยเออ
ยาว
ยาวครับมีหลายซีซั่นมากเลยครับ แต่ถ้าแบบว่าเอาแบบง่ายๆสรุปง่ายๆด่วนๆไฮไลท์เลยเบาๆ
ไฮไลท์ไฮไลท์
spoil spoil ไว้ก่อน
เออสปอยเลอร์นี่หน่อย
ไว้เดี๋ยวอี พี หน้าเรามาต่อกันครับ
<laughs> ได้ ได้ เอาว่าไปเลยมีอะไรช็อตไหนแล้วเอา
ผมอ่ะ จะไปซ้อมฟุตบอลค่ารถก็ไม่มี
อืม
แต่ต้องไปซ้อมกีฬาฟุตบอลให้กับโรงเรียนพ่อเอาแม่แรงรถอ่ะในรถอ่ะให้เราไปชั่งกิโลขายเพื่อเอาตังค์ขึ้นรถเมล์ไปซ้อมฟุตบอลครับ
อือหือ
เอออ่ะ
สาวๆบ้าง
เออสามารถครับ
ก็จะเป็นในช่วงที่เวลาเรียนหนังสือเสร็จกลับมา
อืม
เราจะเรียนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะก็เลิกบ่ายสามครึ่งกลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีมุมในในเรื่องของการเล่นเหมือนเพื่อนๆหรอกค่ะกลับมาปุ๊บก็ต้องมาคอยหาเศษเหล็กขายและเพื่อที่จะหาข้าวหุงในมื้อต่อไป
อ่า
คือหนูกับพี่สาวคนที่สี่ช่วงนั้นก็จะเป็นอ่าเหมือนพี่คนโตในในระดับระดับระดับที่ดูแลน้องอะค่ะคือมันจะมีเหล็กยาวประมาณ
อืม
สองเมตรสามถึงสามเมตรค่ะยาวมากแล้ววันนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะให้หนูกับพี่สาวเนี่ยไปขายในโรงเศษเหล็กแถวบ้านซึ่งโรงโรงเศษเหล็กเนี่ยมันจะมีอยู่สองที่ที่แรกมันจะใกล้บ้านกับที่ที่สองมันจะไปอีกประมาณ
อืม
สามสี่ ซอยแต่ที่ที่ไกลกว่าค่ะมันจะเหมือนให้ราคาดีกว่าซอยแรก
ดีกว่าเออ
คุณแม่เขาก็จะบอกเสมอว่าเวลาไปขายมึงเอาไปขายโรงนู้นนะไม่ต้องขายโรงนี้
อืม
ด้วยความที่เราตอนนั้นช่วงอยู่มสองมสามเป็นสาวแล้วเวลาแบกเหล็กเราอยู่ท้ายพี่สาวอยู่หัวเพราะหนูจะเกี่ยงมึงอยู่หน้านะกูอยู่หลังความอายค่ะเหมือนมันเป็นสาวแล้วเดินข้างถนน
อืม อืม
รถโรงเรียนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมองเราแล้วเขาจะจะเอออะไรประมาณนั้นค่ะเราก็แบกเหล็กอย่างเงี้ย
ไอเราก็ แบกเหล็ก
แล้วก็ตัดสินใจ เอาไปขายโรงแรกเถอะ เพราะ
<laughs>
ถ้าโรงสองมันไกล
มันไกลอายเขา
ใช่ค่ะมันไกลแล้วก็เดินไปแล้วมันอายด้วยตัดสินใจไปโรงแรกได้เงินมาแม่ก็ถามไปขายโรงไหนโรงสองจ้า
จะ
นั่นแหละค่ะก็จะเป็นความลำบากหลายๆช็อตค่ะถ้าถ้าให้เราก็อย่างที่พี่บอก หลายซีซั่นมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นใน
หลายสิ
part ของตัวเองที่เจอมาค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ายายาครับ
อืม
ผมเองพี่สาวสองคนคนที่สามคนที่สี่เป็นผู้หญิงไงสมมติมีอะไรที่ต้องลุยเราก็ต้องหันมาที่เราแล้วก็เอาคุยเหล็กคุยอะไรออกมาแล้วให้พี่สาวไปจัดการ
อืม อ๋อ
อ่า
ประมาณนั้นครับเพราะว่าน้องสองคนนี้ก็ยังเล็กเราโตกว่าครับประมาณนั้นแล้วเราเป็นผู้ชายด้วยหันไปทางนี้พี่สาวก็ผู้หญิงก็ต้องเป็นเราประมาณนั้น
เออ
เหมือนเขาเป็นฝ่ายจำแนกเราเป็นฝ่ายจำหน่าย
อ๋อจำแนกกับจำหน่าย
อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นใช่
คุณแม่ตอนตอนที่ท้องกันเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยฮะก็แสดงว่าการคลอด คงไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมฮะ
คุณแม่คลอดง่าย
ไม่มีปัญหาเลยคลอดทุกสถานที่
เดี๋ยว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 คลอดทุกสถานที่
จ้ะ
เขาไปคลอดที่โรงพยาบาลแม่คลอดทุกสถานที่
คลอดกลางบ้าน
กลางบ้านอ่ะ
ติดไฟแดงแล้วก็คลอด
อ๋อคลอดบนรถ
ค่ะคลอดในรถแล้วก็คลอดในลิฟต์
อ่ะ
ที่พนักงานพยาบาลเปหรืออะไรเขามาเอาเราไปแล้วก็นั่งบนรถเข็นน่ะมันก็คาอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีลมเบ่งแล้วก็ปืดเลยคลอดเลย
อ๋อ <laughs> เอาปื้ดเลย
ค่ะ
โอ
จ้ะ
อ๋อ้นี่คือไปถึงโรงพยาบาลแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาล
อ่าแต่แต่ยังอยู่ในลิฟต์
แต่อยู่ในลิฟต์นั่งเออคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ่า
นั่งอยู่บนรถน่ะ
รถเข็น
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อนั่งด้วยไม่ได้นอน
ใช่ไหมแม่
ไม่ได้นอนนั่งอยู่บนรถเข็นเนี่ยแล้วก็พวดออกอืม
<clears throat>
ติดประตู
สิบหกคนแม่
เออ
แม่คลอดเองหมดเลยไหมคะ
คลอดธรรมชาติหมดเลยตั้งแต่คนโตอย่างคนที่สิบหก
อ๋อไม่มีการผ่าคลอดเลย
ไม่มีผ่าคลอดเลยเพราะว่ามันคลอดคลอดง่ายคล้ายๆลักษณะเหมือนจามก็หลุดแล้ว
เฮ้ย
ฮะฮะฮะใช่เว จะ
คุณอ่ะ
คลอดง่าย
ด้วยด้วยด้วยความเคยชินของคุณแม่ครับก่อนเขาจะไปโรงพยาบาลเพื่อไปคลอดนะครับเขา
เฮ้ย
เออ
จะตื่นแต่เช้าทำงานบ้านทุกอย่างซักผ้าล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าวแล้วก็ปลุกคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลจะคลอด
อ่า
อันนี้คือเรื่องประประจำครับเวลาคลอดน้อง
เป็นเรื่องประจ
ปวดท้องไหมคะ
เจ็บเตือนเขาจะมีเตือนก่อนแล้วก็เจ็บจริงรวมแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ็บจริงเจ็บ
ทั้งจริงและเตือนมาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ใช่พอเตือนก่อนปุ๊บแล้วก็พร้อมที่จะคลอดเลยอ่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ำโอ้มีหน้าไปไม่
โอ้
คลอดง่าย
ค่อยทัน